โอเคกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ RTK TV นะครับ ก็ วันนี้จะมาเอ่อ cast เกมกันนะครับ เป็นเกม Call of Duty ใช่ ก็เดี๋ยววันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยหนึ่งท่านนะครับ นั่นก็คือ หัวหน้า clan ที่ผมอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวโปรโมท clan ตัวเองหน่อยๆนะฮะ clan นี้เลยแป๊บนึงรับของแป๊บนึงนะครับ clan นี้เลยนี่นะครับ Mixer Thailand นะครับ ใครสนใจก็มาเข้าได้นะฮะ อ่ามีใคร on วะ มีน้องโล on ใน clan นะเดี๋ยวนะทำไมไม่มาอีกวะ หัว clan กูเนี่ย นะครับ เมื่อไหร่จะมาเอ่ย รีบมา เดี๋ยวคัดสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอเข้ามาแป๊บนึง โอเคกันด้วยนะครับ มาต่อกันเลยนะฮะ เนื่องจากการเมื่อกี้คัดกำลังรอคนนะฮะ แขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้นะครับ คือพี่ตันนะครับ ขอเสียงพี่ตันหน่อยครับ ขอเสียงอะไรแม่งโทรไปอัดไปไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่มีการใช้เสียงนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่ม โอเค นึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ว เน็ตล่มเฉยเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ไหวเลย เน็ต โอเคนะครับก็ มาต่อกันเลยนะฮะ ก็คือเกมคอปนะฮะ มันก็เออนะฮะ ก็นะฮะนะฮะ อะไรก็บ่อยก็ไม่รู้นะฮะ ก็มันเป็นอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ วันนี้เราจะมาโดนหนึ่งหนึ่งนะฮะ เราจะไม่เล่นปืนกลแน่นอนนะฮะ แต่สิ่งที่ผมจะเล่นนะคือลูกซองเว้ย แล้วท่านจะได้รู้นะฮะ ความโหดของแคนนี้ ซึ่งผมก็ไม่สามารถบรรยายได้นะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหนักหนาเพียงใด เอาเอาเอา เออ what เขาเล่นสไนด์วะท่านผู้ชม ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันเป็นที่อะไร แต่แต่ทุกคนครับน่าจะเป็นที่เน็ตผมอะฮะ เฮ้ย ลูก ลูกซองระยะแปดเมตร ลูกซอง ลูกซองระยะแปดเมตร ทำอะไรของพี่เนี่ยครับ สงสัยเน็ตเน็ตเน็ตเขาน่าจะหลุดนะฮะ เน็ตพี่เขาน่าจะหลุด อุ๊ย เออนี่นะครับ ความโหดของหัวแคนนี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ อยู่เฉยๆหัวแตกนะครับ เอ้าเมื่อกี้เห็นเดินมานี่ เออ ยังจะใจดีวิ่งมาหาระเบิดให้ด้วยนะฮะ เออสวยสไนทอง สู้ไม่ได้เลยสู้สไนทองไม่ได้เลย เฮ้ยกดค้างเล็งค้างนะครับ ก็ ผมก็เอาห้องเอาห้องซ้อม เอาห้องซ้อมมาให้ดูนะฮะนี่คือการซ้อม แคนแต่ละวันนะฮะ มันก็จะมีการกระชับมิตรอย่างนี้ นะฮะแคนผม แล้วผมก็ไม่เคยชนะเลยผมบอกเลย มันจะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม พอจะชนะทีไรก็แพ้ตลอดนะครับ เชื่อผมดิผมมันก็แค่ต้นเกมครับ อันนี้ผมแพ้ละอะ ถ้าผมถ้าผมเงียบไปบางทีผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อันอันนี้ไม่ได้จริงจังนะเนี่ย หุจุ เอากล้องเล็งค้าง เอ้ยเอ้ย เป็นน้องพี่ รอดแล้วเอ้ยอย่าอย่าเล่นรูเดิมนะมันได้ มันได้อัจจะเอ๋ โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครสไลด์ผ่านหน้าไปนะฮะสไลด์หนอนพยาธิพยาธิใช้ตูดนะฮะ เฮ้ยเขาว่าปืนอะไรมาวะปืนเดิมเหรอ โอเคปืนเดิม อย่าให้อย่าให้สไนตั้งหลักนะครับ ทุกคนคงแบบมึงเล่นกันไปได้ไงวะ ทุกคนครับกระสุนจะหมดแล้วนะครับทุกคน อะ โอเคกระสุนหมดเรียบร้อย โอ้โห เขาเอาปืนพกมา สุดยอดเราเอามีดมานะฮะ นะเขารู้ว่าเราจะเล่นอ้อม แต่เขาออกอีกฝั่งอ้าวไม่ได้วะ สนับ ไม่ใช่ไม่ใช่สไนดิลูกซองผม บี วาย สิบห้า นะฮะ มันเน้นระยะระยะมันไกลนะฮะ เออนะครับตามนี้ ดูเดือดสูสี นะครับนี่เป็นการซ้อมการซ้อมอันแรกของผมมันไม่ใช่เชิงว่าอันแรกนะฮะแต่เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมซ้อม อุ๊ยโอ้โห เรียบร้อยนะครับผม อ๋อ ทำไมอัดคลิปแล้วรู้สึกมีพลัง ผมไม่เคยชนะเลยนะปกติผมมักจะโดนแบบ นะครับ พี่ตัดต้องด่าพ่อผมได้ใจแน่เลย ต้องสะดุ้งมากแน่เลยครับท่านผู้ชมแบบอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเกมหลุดไปแป๊บเดียวอ่ะไอ้กัสทำอย่างนี้กับกูเหรอ พี่เขาต้องแบบหัวใจวายหัวใจวายแน่เลยทุกคุณผู้ชมครับแบบว่าต้องสะดุ้งสะดุ้งแบบสะดุ้งไปเลยนะฮะ เขาอ้อมเขาอ้อม อ้าวชิบหายละ เออ เขาแบบต้องสะดุ้งแน่เลยคุณผู้ชมแบบสะดุ้งแบบใจขาดตายไปเลยเว้ย เฮ้ยเขาเขาอะไรมาเล่นอ่ะ เฮ้ย ปุ่ม เฮ้ย เอ้า เอ้าคุณผู้ชม ปุ่มโอเค อ่ะโอเค โอเคนะครับคุณผู้ชม ถ้ามันโทรศัพท์คือเหงื่อผมมันลงมือนะครับคุณผู้ชม คือเหงื่อมันลงนิ้วมากบอกเลย เมื่อกี้ถ้าพี่เขายิงโดนผมคือผมดับศูนย์ภายในดอกเดียวเลยนะฮะ โอ้โห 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 ตอนนี้โอ้โหเดือดเดือดนะฮะเดือดเดือด เดือด เดือดนะครับเพราะถามว่าทำไมเดือดก็เพราะเมื่อกี้คือแป้นพิมพ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เชิงว่าแป้นพิมพ์นะคือปุ่มปุ่มกดผมมันมีปัญหานะฮะ ฮู้ ทำได้ไง โอเค โอเคนะครับมีปัญหา เอ้า อัดคลิปแล้วมีพลัง แป๊บนึงนะครับ ถ้าได้เสียงอะไรแปลกๆคือเช็ดหน้าจอนะ ผมชนะแล้วแหละตาเนี้ยตาเนี้ยยังไงผมก็ชนะผมหนีแล้วผม เออไอ้เหี้ยโดน final cam โดนโดน final cam นะครับคือการฆ่าคิวตัวท้ายเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับสิบเอ็ดต่อสิบห้านะครับ เป็นชัยชนะที่มีค่ามากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อ มันมีเกมอะไรน่าสนใจนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาลงมา cast กันนะครับ ยังไง part นี้ก็ต้องขอจบกันไปก่อนนะครับ See you again next time ครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดี